สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะไปทานข้าวตอนนี้ หกโมงเย็นสิบนาทีนะคะวันนี้แดดดี ก็เลยไม่ต้องใส่แจ็คเก็ตนะคะสวัสดีครับไหนลูก มาเที่ยวไปไหนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปทานข้าวนะคะ
สวัสดีครับ
ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ ตัวเราเองอ่ะเคยไปละ
ไทยรั น
อย่าไปรีสอร์ทอะไรเสียวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ไกลนะคะเดินไปประมาณยี่สิบนาที อยู่ในเมืองมันเดโลนะคะตัวเองอ่ะเราเคยไปแล้วแต่ว่าลูกชายแล้วก็สามีไม่เคยไปวันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว อยากจะชวนไปทานข้าวที่นี่นะคะจะมีพิซซ่าอาหาร Italy ร้านเหมือนกึ่งบาร์กึ่งร้านอาหารนะคะไม่ใช่แบบร้านอาหารหรูเนาะทานข้าวธรรมดาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดินเท้า
มามาด้วย
อย่ายี่สิบนาทีแต่ถ้าเกิดว่าปั่นจักรยานไปก็ประมาณ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะคะแต่เดี๋ยว วันนี้เราจะพาทัวร์ อีกด้านหนึ่งของมันเดโลดูรถนะครับ ดูรถนะครับมา เดินมามานี่จับมือ พ่อเธออยู่ไหน
ก็จะอยู่คนเดียวอยู่บ้านไปก่อน
อืม ไป เรามาม่าด้วยเดินตรงสีขาวๆเดินตรงสีขาวๆเออ เพราะว่าถนนมันแคบนะคะรถสวนทางกัน
เขา
มันเป็นที่ให้คนเดินลูกไป เนี่ยมาม่าก็เดินตามตูด นะคะหกโมงยังไม่มืดเลยนะคะหกโมงเย็นช่วงหน้าร้อนนี่ทางยุโรปเขาจะครับ
ดัน ตามตุก มาเต มาม่า
ทางยุโรปจะยังไม่มืดนะคะช่วงซัมเมอร์
มาม่าตามตุ มาเต
ตามตูดมาเทโอไปเลยเมียวเอาเจอเมียวไม่เอามันกลัวเลยเสีย ไป ตรงไปเลยเราผ่าน ซอกแซกเล็กๆใช่ไหมได้สิ ตรงไปเลยอีกฝั่งหนึ่งร้านดอกไม้สวย เจอเรา about นะคะ เราก็ตรงไปเรื่อยๆเอานำทางสิกันมาได้แล้วสิบ สิบนาที อีกฝั่งหนึ่งของมันเดโล ข้าวเย็นปกติอยู่ที่บ้านจะทานกันช่วงหกโมงเย็นนะคะแต่ว่าวันนี้ มันทานนอกสถานที่ก็เลย เลทนิดหน่อยนะคะอันนี้น้ำ ไหลลงมาจากนู่นนะคะ ภูเขานู่นเลยของมันเดโล ตอนนี้น้ำยังน้อยน้ำไม่หลาก เดินไปอีกเรื่อยๆใกล้ถึงละ อากาศดีนะคะวันนี้ยี่สิบองศา ไป เดินไปเรื่อยๆ Geradeaus noch weiter อเลเซียถึงยังลูก ถึงหรือยัง
ใช่
ถึงแล้ว
Alle sette, sette e mezza, ok.
ดูตา กัดไหมดิ เอ๊ะตามเขาสิกัดไหม
Sì.
โอเค ไป ไปโอเค มาได้สิลูกผักเยอะแยะ Grazie ciao buona serata ciao โอเคครับ โอเค เป็นร้านขายผักผลไม้ของเพื่อนบ้านนะคะ เอสไรอนคงบูรีโนบาปะ นั่งข้างนอกนะคะ วันนี้ อากาศดี กินอะไร
Prendiamo una,
Welche die Silvia hast gewählt, Alessia?
una spianata.
Crudo, brie, mozzarella.
Avete, ma cosa avete nella spianata? Numero sei, carciofana. Carciofana.
Okay.
Vedere, mi posso?
ไม่มีล็อกนะคะ ก็เป็นแบบส้วมซึมนะคะแต่ว่ามีที่กด ที่เมืองไทยส้วมซึม จะมีใช้ก็แค่ต่างจังหวัด แต่ที่นี่เมืองนอกนะคะ เมืองนอก Italy เขาก็ใช้ส้วมซึมกัน
Cin cin.
Alessia non ha fatto cin cin con papà.
จริงจริง
Buon appetito!
Guten Appetit.
Aspetta un attimo.
<laughs>
Senti il profumo, senti il
Ma Alessia, un attimo.
อืม ไม่มีโทมัส
profumo.
Ecco,
อื ม
arriva anche la seconda.
Oh. Sì, grazie. Und das mit Artichokes oder wie? แฮมกับอะไรเนี่ยฮะ แฮมกับเลี่ยง
La bocca piena.
อร่อยไหมเลยเซียอร่อยไหมอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
Mamma, io ciao Anni.
อันนี้คืออะไร ลิโมเนี่ยมันเปรี้ยวไม่เอา หืม
Io avanti.
อิ่มแล้วนะคะ ทานไม่เยอะนะคะ มื้อเย็น ปกติจะหนักมื้อเที่ยงแล้วก็ควรจะหนักมื้อเช้า เดี๋ยวกลับบ้านทำงานต่ออาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ